มนุษย์เราเกิดมาล้วนแล้วต้องถูกครอบงำด้วยกิเลส ทั้งความอยากมี อยากได้ อยากเป็น การเห็นผิด และการไม่ละอายเกรงกลัวต่อบาป ซึ่งเป็นสิ่งที่ใครก็ตามที่ไม่สามารถกำจัดกิเลสได้ กิเลสก็จะควบคุมจิตใจให้เดินไปในทางที่ผิด ดังเช่นสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาที่ประเทศไทยได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก แต่ในภาวะที่ผู้คนกำลังประสบกับวิกฤตอันเลวร้ายนี้ ก็ยังมีความมืดดำแห่งการทุจริตแฝงอยู่ เมื่อผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ผู้มีอำนาจบางกลุ่ม มีการทุจริตเงินเบี้ยเลี้ยงโควิด สิบเก้า ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ชั้นผู้น้อย การทุจริตสิทธิบัตรของสถานพยาบาล การทุจริตของเหล่าข้าราชการระดับล่างไปจนถึงผู้บริหารระดับสูง กอบโกยเงินเข้ากระเป๋าของตนเอง ใช้อำนาจรัฐในทางมิชอบ ทุจริตเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้มีรายได้น้อย และผู้ยากไร้ สิ่งเหล่านี้เองเป็นเพียงภาพตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริงในสังคมไทย ที่ตอกย้ำให้แผนพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ สิบสอง ฉบับ กลับกลายเป็นเพียงกระดาษที่ไม่อาจขับเคลื่อนประเทศชาติให้พัฒนาไปได้ ด้วยผลแห่งการทุจริต ท่านผู้ฟังครับ การทุจริตเหล่านี้เรามิอาจทำให้หมดสิ้นไปในสังคมได้ แต่เราสามารถตัดตอนป้องกันสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยภาษา อันจะต้องประสานพลังแห่งอวัจนภาษาและวัจนภาษา ซึ่งภาษาจะเป็นสิ่งที่ช่วยทำรงชาติ ทำให้เกิดอำนาจที่มีอิทธิพลต่อมนุษย์อย่างชัดเจน ช่วยกล่อมเกลาจิตใจไม่ให้เบี่ยงเบนไปในทางที่ผิด ช่วยย้ำเตือนให้คิดก่อนกระทำ นำทางให้รู้จักยับยั้งชั่งใจตน ดังนี้ ประการแรก อวัจนภาษา อันเป็นภาษาแห่งการกระทำ สายตา กิริยาท่าทาง การสัมผัส และน้ำเสียง หากเราเริ่มจากการประสานความคิด ตามติดการกระทำที่เป็นแบบอย่างที่ซื่อสัตย์สุจริต ย่อมยึดโยงแบบอย่างที่ดีให้เกิดขึ้นกับคนในสังคม ดังสุภาษิตที่ว่า แบบอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน ประการต่อมา วัจนภาษา อันเป็นภาษาที่เป็นถ้อยคำ เมื่อการคิดดีนำ การกระทำที่เป็นแบบอย่างตาม เสริมสร้างความแข็งแรงของจิตใจด้วยการใช้คำพูด หากผู้เป็นครู พ่อ แม่ หรือผู้ใหญ่ในสังคม มีการอบรมสั่งสอน บ่มเพาะจิตสำนึกที่ซื่อสัตย์ให้กับเด็กและเยาวชน ผู้ที่จะเติบโตไปบนวิถีแห่งการทุจริต ให้มีความซื่อตรง ดำรงไว้ซึ่งจิตใจอันงดงาม และเสริมสร้างให้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ก็ย่อมส่งผลให้ป้องกันการทุจริตได้ มนุษย์นั้นถือเป็นสัตว์อันประเสริฐที่ล้ำเลิศไปด้วยการคิด อวัจนภาษาที่เป็นแบบอย่างที่ซื่อตรง ดำรงวัจนภาษาที่ซื่อสัตย์ อบรมบ่มนิสัย สั่งสอนเตือนใจ ไม่ให้เผลอไผลทำร้ายตนเอง และทำร้ายผู้อื่นด้วยการทุจริตแล้ว ภาษาก็ย่อมจะเป็นพลังทำให้เกิดธรรมะแห่งหิริโอตตัปปะชนะความโลภในใจได้ ภาษานั้นใช้เป็นอาวุธที่ทิ่มแทงจิตใจคนได้ฉันใด ภาษาก็ย่อมเป็นศาสตราในการป้องกันทุจริตได้ฉันนั้น ฉะนั้นแล้วพลังแห่งภาษาจึงเป็นศาสตราในการป้องกันกิเลสแห่งการทุจริตที่อยู่ในตัว ไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลัง เป็นพลังพังทลายวงจรอันอุบาทในชาติลงได้ หากเราทุกคนมีการกระทำที่เป็นแบบอย่าง นำสู่การสรรสร้างคำพูดที่ปลูกฝังความซื่อตรง ดำรงไว้ซึ่งความซื่อสัตย์ ก็จะส่งผลให้จิตใจมีการละอายต่อการทุจริต เริ่มจากตนไปจนถึงเหล่าข้าราชการ สู่หน่วยงานใหญ่ ย่อมส่งผลให้ชุมชน สังคม และประเทศชาติเจริญก้าวไกลไปได้ พลังอันวิเศษแสนล้ำค่า แห่งภาษานำแบบอย่างสร้างคำสอน คือศาสตราเป็นอาวุธใช้ตัดตอน ป้องทุจริตรอนนำชาติไทยให้พัฒนา สวัสดีครับ